สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็จะมา reaction นะครับเพลงสั่นนะครับของThe Series Love Sick นะครับเพลงปล่อยมาแล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้ดู spoil ไปนิดนึงนะครับพยายามที่จะไม่ดูแล้วนะครับวันนี้ไปงาน ของน้องๆกันนะครับ Exclusive แต่ว่าไม่ได้ Exclusive นะครับแต่ว่าไปตอนหลัง งานนะครับโอเคได้ดูนิดนึงนะคะพยายามจะไม่ดูพยายามหลีกเลี่ยงนะครับว่าจะมา reaction แบบเต็มๆแล้วก็ดูแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับเพลงสั่นเวอร์ชั่น 2024 นะครับโอเคเราไปดูกันเลย โอ้น้องโปเกตเดินมา Love Sick โอ้ยน้องโตโต้ น้องสกาย เบื่อ นึกอะไรออกนึกเพลงออกเธอ น้องโปเกตเพลงออก เก่งมาก ได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงอีกนิดนึง น่ารักมาก โอ้โอชิตัน รอเปอร์เธอ มาวินรอเปอร์ โอ้น้องโปเกต อยู่ในสระน้ำ เล่นกับปูน เธอ น้องปูนวันนี้น่ารักมาก ประตู และดินแดน แก๊งนักดนตรีก็หล่อทุกคนเลยแกอ้า เขิน ใกล้กัน เธอจำ เป็นอะไรโอ้เปอร์ทำไมปล่อยให้รออ่ะ ให้มาวินรอทำไม กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ อ๋อมีความน่ารักไปหมดเลย ลองทางไปทาง เขิน เมื่อฉันไว้ อ๋อ มาวิน แก ที่ห่างไกล โอ้ยมีการป้อนด้วยค่ะ ใจมันสั่นแบบนี้ สั่นแบบโอ้ยน่ารัก คู่นี้น่ารักมาก ฉันรู้ว่า คู่มาวินคู่เปอร์แล้วก็คู่โน่ปุน โอ้น่ารัก อยากมีโน่ ขอโทษนะครับเสียงลายทุกคน น้องสกายแรปนะ ตื่นเต้นรอซีรีส์ไม่ไหวแล้ว เธอ ใน MV คือ มาวินกับเปอร์คือแบบ อ๋อ น้องบิวน้องญี่ปุ่นอกหัก แล้ว ทั้งสองก็น่าจะแบบว่าคู่กัน น่ารัก น้องร้องไห้อ่ะเมื่อกี้ ว่าคู่นี้ ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้ อ๋อ ปุณได้ยินแก สงสาร โนว่าไง โน โนไม่ตอบแกโนรักปูน โน โนคิดหนักอะแก สงสารว่า ต้องรอดูนะ ว่าในเรื่องเป็นยังไง ปลายทาง ที่คิดต่างไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ค้นหาว่ารักคืออะไรฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว Oh my god ทุกคนจบแล้ว รสมาก ชอบมากๆ MV น่ารักมากทุกคนอยากจะรู้ว่า ใน MV เนี้ยนะครับ มาวินกับเปอร์คือแบบว่าน่ารักสดใสกันมากเลยแต่ว่าในเรื่องอยากจะรู้ว่าความรักของมาวินกับเปอร์คือ มันจะแตกต่างจากใน MV ความน่ารักแบบนี้ ผมว่าน่าจะแบบว่า มีความเศร้านิดๆนะครับแล้วก็ โบโน่ก็มีความเศร้าเหมือนกันนะครับ โอ้ยทุกคนรอไม่ไหวแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับปั่นวิวช่วยกันปั่นวิวแล้วก็ช่วยกันแฮชแท็กใน Instagram เยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็แฮชแท็กใน Twitter ใน X นะครับอย่าลืม support น้องๆแล้วก็ช่วยกันปั่นวิวช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ support น้องๆแล้วก็รอติดตามซีรีส์เรื่อง Love Sick The Series 2024 ที่จะปล่อยมาใน 2024 ปีนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับอย่าลืม support น้องๆกันด้วยนะครับบ๊ายบาย